สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว JOAO FELIX นะ ตัวนี้ส่วนสูง5ฟุต11 ถนัดเท้าขวา skill move 5ดาว แล้วก็ weak foot 4ดาวครับสำหรับเคมีที่เหมาะสมเนี่ย ผมคิดว่ามีทั้งหมด2 option นะ option แรกจะเป็น Hunter แล้วก็ option ที่2เนี่ยจะเป็น Hawk แต่ส่วนตัวผมคิดว่ายัด Hunter เนี่ยดีที่สุดแล้ว ส่วน role เนี่ยในตำแหน่ง LW ก็จะมี Inside Forward Plus Plus Wide Playmaker Plus แล้วก็ Winger Plus นะ ส่วน ST ก็จะมี False 9 Plus ครับ แล้วก็ในส่วนของ Playstyle Plus เนี่ยก็จะมี Technical Plus นะ ส่วน Playstyle ปกติก็จะมี Chip Shot Power Shot Rapid Fire แล้วก็ First Touch ครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชม gameplay เนี่ย หากใครสนใจเติม coin เกม EAFC 25 แบบปลอดภัยเนี่ย ต้องร้านนี้เลยนะ 15 coin Thailand ใส่โค้ด FUTROSSI เนี่ย มี coin แถมให้ด้วย ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยครับ ส่วนใครที่สนใจเติม point เขียวเกม EAFC 25 ต้องร้านนี้เลยนะ OverTopup ร้านรับเติมเกมที่มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คน ร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย สะดวกปลอดภัย และที่สำคัญราคาถูกสุดๆ ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เช่นกันครับ อึ๊บสวยมาก ไปเลยยาวๆอุ้ยเฟลิกวิ่งว่ะ แทงไปเลย โชว์ความพิ้วดิ อยู่หนึ่งทีอีลาซิโก้ยิง เฮ้ย ประตูแรกโคตรสวย แต่มันไปกับ skill ผมว่ายังไงก็ผ่านเว้ย เอาใหม่เอาใหม่ ขึ้นบนมา ล่างมาเฟลิก อุ้ยได้ยกว่ะ ตับหลอกเขาหน่อย ยิง assist แรกโอเค แต่ว่าแรกผิดผมรู้สึกว่ามันก็ดูแบบไม่ได้พุ่งอ่ะ ขึ้นบน มาแล้ว โอ้ยนิดเดียวอ่ะ แทงไม่ทันอ่ะ พังเลย ได้อยู่ แก้ตัวมา เฟลิก อุ้ย weak foot อ้าวยิงขวายังได้ แต่มันแบบมันต้องมีตัวแบบเอ็มบัปเป้ยืนคู่ไว้โหไม่น่ากดออกเลย มาเฟลิก step over ขึ้นมาฝากให้เพื่อนก่อน มันไม่ใช่ตัวที่แบบวิ่งไปจบได้เลยเฟลิกอะแต่ก็ ไม่แน่นะอันนี้ โอ้โห นิดเดียวความคมถือว่าใช้ได้ แต่ว่าเดี๋ยวต้อง test ยาวๆอะมาเฟลิกไปเลย มาลองซิ่งเองดิ ลองซิ่งเองดิ โอ้โห แตะบอลแบบนี้ แต่มันเป็นเพราะเซิร์ฟหน่วงเว้ย มันแบบ จังหวะขาดขาดเกินเกินเยอะอะ หน่วงมากเลยเซิร์ฟวันเนี้ย คนลุมเล่นกันเยอะ เอ้า แล้วได้โชว์ rapid ไปที ยิง โอเคสวย แต่ rapid คือแบบใช้ยากมากเลย เอ้ยอย่าเพิ่งออก ใช้ยากจริงใช้ยากจริง เพราะแบบมันไม่พุ่งอะ ไปเลย ยัดขึ้นมา ไม่ได้ เฟลิกรอ อุ้ย ได้ปะ ยัดลงล่างเลย เตรียมตัวทีมให้เฟลิก ได้วะ หักข้อไป โอ้ my god คือมันเป็นตัวที่แบบรอพลิกตัวยิงรอพลิกตัวสร้างสรรค์จังหวะได้แบบโคตรดีอะ มาแก้ตัวได้อยู่ เฟลิก ยิง โอ้โหชนคานิดเดียว ถ้าเขียวก็ไม่แน่นะ อุ้ย ตัดบอลเกือบได้ จริงๆยิงแคมก็ได้อะ อึ๊บถ้าใครเล่น 4411 เฟลิกควรยืนแบบพวก CAM อะ ตอบโจทย์เลย ช่างมันถ้าไม่มีพวกแบบ low อะ ตำแหน่งก็ไม่มีขึ้นมา step over บึ๊บ step over บึ๊บยิง weak foot ไม่เหลือ ของจริงว่ะเรื่องสาย skill นี่คือแบบมันแบบต้องโดนอะ เอาใหม่ขึ้นบน ล่างมา เต็มตัว step over ดึงรอเฟลิก มาแล้ว วาย มุดเข้ามาตรงนี้รอเล่น อีกรอบ ไป speed จุดโทษดูความป่วยมันดิเรียกจุดโทษชิวๆนะมาเฟลิกลุยต่อทำไมเข้าโคตรฮะผมมี sense มากเลยว่าไม่เข้าอ่ะ บนซ้ายแล้วกันเนาะ เขาอยู่กลางแน่ <laughs> เขาเห็นผมเล่นเยอะเว้ยคือแบบไม่แปลกที่เขาจะอยู่กลางอ่ะ เต็มตัว เฟลิก นั่นแหละสวยมากเฟลิกได้ชิงเหลี่ยมเล็กน้อยฮิวดูฮิวบอลโล คนฟันไดเฮ้ยมีลูกดื้อแล้ววะ ขอโทษที่แซวเมื่อกี้ หมุนเข้ามาอุ้ยลูกดื้อมาอีกว่ะ อย่าขยับโก อยู่ๆก็มีลูกดื้อไปแต่จริงๆอ่ะตัวมันถือว่าติดบังใช้ได้เลย เปิดไปกันไป ไม่น่าถึง รอเฟลิกรอเล่นเลย ใครอ่ะ ไม่ได้ ยัดมาเฟลิกนี่ไงพลิกตัวมาแล้ว ฮิวดูฮิวยิง มีคนขยับโกโดนทำโทษโอ้เกมนี้ยิง5ลูกเลยวะต่ออีกแล้ว ยัดไป perfect มาเฟลิก เต็มตัวจ่ายเพื่อนนะ ช่องนี้แหละโอ้ได้ assist แน่เลยต้องดีดก้อยวะ perfect มาอ่ะฮะ ยิงไม่เข้าได้ไงวะเขียวแบบขนาดนั้น มาต้อง kick off แล้ววะโดนเขายิงนาทีนี้มันไม่ได้วะ ได้ปะ perfect มากโอ้โหไม่เข้าโคตร skip เลยอะโคตร skip มากเลยเกมเนี้ย เซิร์ฟหน่วงมากอะ ยัดมา เซิร์ฟตอนนี้คือแบบเซิร์ฟโคตรจะหน่วงได้อยู่เปล่ายิงเสาแรกไม่เหลือ ผลหน่วงแบบเป็นวันที่ผมรีวิวรู้สึกว่าแบบอึดอัดมากเลยเว้ย ขึ้นมา เฟลิกเต็มตัว step over บอล มุดลงล่าง ฝากให้เพื่อนเนี่ยต้องเล่นประมาณนี้เว้ยแบบรอเล่นฝากให้เพื่อนแล้วไปเจอในกรอบยัดมาเฟลิก ยิง โอ้โหอันนี้คมอันนี้คมคือปกติผมว่าหลายตัวอาจจะไม่เข้าด้วยซ้ำอะ สวยแก้มาล่างล่างอีกรอบ ยัดมาเฟลิก control sprint จี้ไป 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 ขยับโกดิ โอ้โห ได้โชว์ control sprint คือแบบดีจริงดีดีแบบดีมากอะสุดยอด ล่าง step over อุ้ยยังไงอะ step ขึ้นมาก่อน ยังไงอะ control sprint อีกเปล่า วัดใจเลย วัดใจเลย ลูกดื้อ ลูกดื้อ นิดเดียวนิดเดียวเอาจริงผมไม่ใช่สาย control sprint นะอาจจะไม่ได้เห็นเยอะอะแต่ทำแล้วมีประโยชน์จริงๆเว้ย ล่างมา ไปวิ่งได้ปะยกเลย ได้ซัดแล้วแหละ โอ้โห สุดยอด trigger มีคนขยับ ยิงติดแดง แต่จ่ายบอลถือว่า ผ่านมาตรฐานนิดนึงอะ เฟลิกเต็มตัวนะหนึ่ง ไม่ได้แล้ว ดึงกันมาเฟลิก จ่ายเพื่อนได้ป่าวะ โอเคเป้สวยมาก เฟลิกรอจุดนัดพบเลย ปึ๊บ อย่านะ โอ้โห ติดแดงสุดยอดว่ะเซิร์ฟวันนี้คือแบบพังเพราะเซิร์ฟจริงอะสำหรับบทสรุปของ JOAO FELIX เนี่ย ผมจะให้ pressing อยู่ที่ 9 ครับ shooting ผมให้ 9 passing ผมให้ 8.5 dribbling ผมให้ 9 แล้วก็ physical ผมให้ 7.5 ครับสำหรับข้อดีหลักๆของ JOAO FELIX เนี่ย สิ่งที่ผมชอบที่สุดเลยนะ จะมีอยู่ 2 อย่าง 1 คือ Technical Plus แล้วก็ 2 เนี่ยคือ Skill Move 5 ดาว คือผมต้องบอกกันเลยว่าตัวเฟลิกซ์เนี่ย มันจะเป็นตัวที่เก่งในกรอบ แต่ว่าถ้าเน้นเกมสวนกลับเนี่ยให้เฟลิกซ์เป็นตัวที่แบบชงให้เพื่อนบ้างก็ได้ สมมติว่าตัวเฟลิกซ์มันได้เล่นในกรอบเนี่ยมันจะได้เล่นทั้งพวก Control Sprint ด้วย Skill Move 5 ดาวเนี่ยมันทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจับทางยากมากๆ ส่วนข้อเสีย JOAO FELIX เนี่ยสิ่งที่ผมสัมผัสได้เลยนะคือ pressing ที่แบบยังไม่ค่อยพอ แล้วก็ตัวนี้มี rapid เงินก็ยังไม่ค่อยจะพอเท่าไหร่ และอีกหนึ่งข้อเสียของตัวเฟลิกซ์เนี่ยคือ physicality เลย เพราะว่าตัวนี้ผมมองว่าเอาจริงมันพอมีลูกดื้อบ้างนะ แต่ว่าถ้าเจอกองหลัง AI แบบฟานไดซาลิบายังไงก็ช็อตเดียวจอด มาเริ่มกันที่ในเรื่องของ pressing นะ pressing เน้นย้ำจริงๆ ตัวนี้ต้องใส่ Hunter จริงๆ ไม่งั้นผมคิดว่ายังไงก็ดูช้ามากๆ ไม่ว่าตัวนี้จะไปกับ step over หรือว่าพวก L1 speed boost อะผมคิดว่าความไวตรงนี้ก็ยังไม่พอตาม meta จริงๆ ส่วนในเรื่องของ shooting เนี่ยผมคิดว่าถ้ายืนกองหน้านะอยู่ในเกณฑ์แบบพอรับได้ คือแบบไม่ได้ดู 50-50 อารมณ์แบบเหมือน 70-30 ถ้ายิงติดเขียวอะและมากันที่ในเรื่องของ passing นะ passing ผมคิดว่าแอบเสียดายนิดนึงตัวนี้มันไม่มีพวก play style ที่แบบเกี่ยวกับ passing เลย ซึ่งพอใช้งานจริงๆแล้วอะ passing ดูเฉยๆมากๆ ส่วนในเรื่องของ dribbling เนี่ยเอาจริงๆผมคิดว่าจะนับเป็นข้อดีก็ได้นะ เพราะว่า dribbling เนี่ยถือว่าผ่านเลยตัวนี้ agility 94 balance 90 ถือว่าแบบ work มากๆ โดยเฉพาะการพลิกตัว แต่ผมคิดว่ามันจะติดอย่างหนึ่งนะ คือ body type แบบเฟลิกเป็นตัวที่บางทีดูพลิ้วก็ดูพลิ้วมาก บางทีดูพลิกตัวช้าก็ดูพลิกตัวช้าไปเลย และสุดท้ายเนี่ยสำหรับ physicality นะอันนี้เน้นย้ำเลยตัวเฟลิกมันติดบางจริงๆ ถ้าใครรู้สึกว่าบางไปลองใส่ฮอกก็ได้ แต่ผมคิดว่า pressing เนี่ยสำคัญมากกว่า แล้วก็ในส่วนต่อไปเนี่ยจะเป็นในเรื่องของราคาและความคุ้มค่านะ ผมจะเอา JOAO FELIX ตัว flashback เนี่ยมาเปรียบเทียบกับเฟเดริโกเคียซ่าตัว Track Star ในราคา 602,000นะ มาเริ่มกันที่เคียซ่าก่อนนะเคียซ่าผมคิดว่าจุดเด่นนะตัวนี้ไม่ต้องการ skill move 5ดาวเลย เป็นตัวที่ใช้ Rapid Plus ได้ดีมากๆ ซึ่งถ้าเทียบ speed ทั้ง 2 ตัวเนี่ยผมคิดว่ายังไงเคียซ่าก็กินขาด แล้วก็มีความเล่นง่ายมากกว่าตัวเฟลิกนิดนึง ส่วนถ้าจะตีราคาตัวเฟลิกเนี่ยผมคิดว่าถ้าตีได้นะผมคิดว่าราคาควรอยู่ประมาณแบบ 250,000ถึง 300,000ละกัน เพราะฉะนั้นในเรื่องของราคาและความคุ้มค่าเนี่ยอันนี้ตีแบบว่า 22 win นะความเหนื่อยทุกอย่างกว่าจะเจอโปร PC และพวกนี้ผมคิดว่าเฟลิกเนี่ยไม่คุ้มค่าเหนื่อยจริงๆครับผมให้ประมาณ 3 เต็ม 10 แล้วก็ในส่วนสุดท้ายเนี่ยจะเป็นในเรื่องของ tier list นะผมคิดว่าจะเอา JOAO FELIX ตัว flashback เนี่ยมาเปรียบเทียบกับเฟเดริโกเคียซ่าตัว Track Star อีกรอบหนึ่งแล้วกัน มาเริ่มกันที่เฟเดริโกเคียซ่าเหมือนเดิมนะตัวนี้ผมคิดว่าแทบจะไม่ต้องพูดเยอะเลยการ์ดทองก็อยู่ A บวกแล้วยังไงตัว Track Star เนี่ยก็สามารถอยู่ S tier ได้ส สบายๆ ส่วนตัว JOAO FELIX เนี่ยตั้งแต่ผมพูดมานะคือแบบว่ามันก็จะพอมีข้อเสียบ้าง ซึ่งผมคิดว่าตรงเนี้ยมันค่อนข้างจะทำให้ติดลบและไม่สามารถจะไป S tier ได้ เพราะฉะนั้น tier list ที่เหมาะสมสำหรับ JOAO FELIX ที่สุดเนี่ยผมคิดว่าควรจะอยู่ A บวกแต่ว่า A บวกเนี่ยคือ A บวกที่แบบบนๆเลยนะคือเป็น top แบบมาตรฐาน A บวกจริงๆอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าใครเล่นไม่ถึง 22 win นะผมบอกได้เลยว่ายินดีด้วยครับแบบว่าผมเหนื่อยฟรีจริงๆอ่ะตัวเนี้ยแบบไม่ไหวจริงๆอ่ะถ้าแบบความคุ้มค่าอะไรพวกเนี้ยและตอนนี้เนี่ย SBC ตัวโยฮันคอยฟก็มาแล้ว ผมคิดว่าเอา fodder เอาตังเนี่ยไปลงโยฮันคอยฟยังไงก็มีโอกาสคุ้มกว่าตัวเฟลิกเยอะอะยังไงก็รอติดตาม SBC โยฮันคอยฟในคลิปต่อไปได้เลยครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือสมัคร Membership เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคนที่สนใจเรียนคอร์สรวมวันที่ 15 ธันวาคมนี้ ตอนนี้ทางเพจ FUT Rossi เปิดสอนคู่กับ pro player ชื่อดังบัสซินโยอันดับ 32 ของโลก หากใครอยากได้ความรู้และประสบการณ์แบบจัดเต็มเนี่ยสามารถทัก inbox Facebook เพจ FUT Rossi มาได้เลยครับ อย่าลืมเข้ามาสมัครกันเยอะๆนะครับ และหากใครอยากพัฒนาฝีมือหรืออยากเล่นเกมนี้เก่งขึ้นเนี่ยตอนนี้ทางเพจ FUT Rossi เนี่ยเปิดรับสอนเป็นรายชั่วโมงแล้วนะ ส่วนใครที่ไม่มีเวลาว่างลง FUT Champ เนี่ยตอนนี้ทางเพจ FUT Rossi ก็มีทีมงานพร้อมให้บริการครับบ๊ายบาย